เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคตะวันตกร่วมกับเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดสุพรรณบุรีเดินรณรงค์งดดื่มงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ไฟฟ้าและสารเสพติดในบริเวณงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี 2567 ครับสององค์กรใหญ่ฝากห่วงใยพี่น้องที่มาเที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ปีนี้ไม่มีเหล้าจำหน่ายนะครับ
ซึ่งในบริเวณงานดังกล่าวเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับทางสสสนะคะร่วมกับทางชมรม ในการรณรงค์ที่จะเป็นงานบุญประเพณีปลอดเหล้าค่ะ
ลดผลกระทบที่เกิดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าด้วยนะคะบุหรี่ไฟฟ้าก็สำคัญนะคะอันนี้เราก็มีกิจกรรมที่รณรงค์แล้วก็เรื่องยาเสพติด
นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยถือโอกาสชวนเที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
อยากให้ท่านมาเที่ยวด้วยความสนุกสนุกโดยไม่ต้อง ดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงยุทธหัตถีในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเราได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกเนี่ยเราก็เอาเครือข่ายด้านดนตรีเบญจภาคีดนตรีสุพรรณมาแสดงบนเวทีกลางหมุนเวียนกันไป
งานแสดงแสงสียุทธหัตถีงานรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีไปจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์เที่ยวได้สนุกได้โดยไม่ต้องมีแอลกอฮอล์ครับ ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 1 ปทุมธานีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ลูกจ้างที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานเจ็บป่วยหรือสูญเสียอวัยวะสามารถเข้ารับการฟื้นฟูได้ตามสิทธิ์โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ส่วนที่บริษัทไทยสแตนเล่การไฟฟ้าจำกัดมหาชนจังหวัดปทุมธานีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเยี่ยมชมสถานประกอบการด้านการบริหารจัดการความปลอดภัยในการทำงานโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีภารกิจสำคัญหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีประธานหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมและผู้บริหารฝ่ายสแตนเล่การไฟฟ้าในประเด็นการบูรณาการร่วมกันของ4กระทรวงพัฒนาทักษะอาชีพให้สอดรับกับความต้องการแรงงานของโลกยุคใหม่ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงกระทรวงอวและกระทรวงศึกษาธิการช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วกระทรวงมหาดไทยจะมีส่วนร่วมในการช่วยกระทรวงแรงงานยังไงครับ
การร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย คือการร่วมมือกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นักเรียนนักศึกษาของเราในพื้นที่ของเรา ที่จบการศึกษาออกมาต้องทำงาน ถ้าหากไม่มีงานทำผมคิดว่าในอนาคตก็เป็น การตัวชี้วัดตัวหนึ่งว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นบกพร่องหรือเปล่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดเปรียบเสมือนพ่อเมืองเมื่อลูกบ้านไม่มีงานทำภาระก็ตกกับจังหวัดและภาพรวมคือประเทศชาตินะครับเจ้านายปูนปูน